สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะโดยเว็บไซต์ Spesmm นะคะ จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกเว็บแรกไปเลย ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้เนาะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และถ้าใครที่ไม่มีสมาชิกนะคะ ก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะมาที่สมัครใช้งานขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่มีขึ้นมาเองได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านด้วยเนาะจากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลย วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์ในอีโมของอีโมจิเนาะ ก็เลือกไปที่นี่เลยค่ะ Facebook เนาะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นไลค์อีโมจิที่เราต้องการจะเพิ่มได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะ เราเป็นหัวเราะนะคะ นี่ เมื่อเลือกครบแล้วนะคะ ทุกคนนะคะกลับไป Copy link ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดได้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้นำลิงก์มาวางเนาะจากนั้นให้เลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ เอาไป100เลย ค่าใช้จ่ายของเราอยู่ที่7 บาทกว่าๆนะ จากนั้นให้กดส่งได้เลยนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลย หากเพื่อนๆนะคะ ต้องการที่จะซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม ก็สามารถทำตามขั้นตอนเมื่อกี้ที่เราสอนกันไปได้เลยนะคะ และสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งาน เรามาเติมเงินกันก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะซื้อบริการต่างๆนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด2ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการเติมเงินผ่าน QR code เนาะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะ เมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม 5% กันเลย อีกหนึ่งช่องทางก็คือซองอังเปา Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ 10 บาทนะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม 2% เลย หากทำข้อมูลตามนี้แล้วถูกต้องหมดแล้วนะคะ แล้วยังไม่ได้รับเครดิตเนาะ ให้ทุกคนนะคะ Copy link นั้น Copy link ที่ได้มาเนาะ แล้วก็มาที่ตัวช่วยเหลือได้เลยนะคะ เลือกหัวเรื่องของเราเป็นการชำระเงิน เลือกการชำระเงินเป็นซองอั่งเปานะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราได้มาที่เราต้องการเนาะ แล้วก็นี่เลยนำลิงก์มาวางนะคะ แล้วกดส่งตัวได้เลยนะ จะมีแอดมินคอยช่วยเคลียร์เครดิตให้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ตรงตัวช่วยเหลือนะคะ ไม่ใช่แค่การชำระเงินเท่านั้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งซื้อนะคะ หรือปัญหาอื่นๆก็สามารถที่จะมาแจ้งกันได้เลยนะ บริการต่างๆของทางเว็บนะคะ ก็มีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น IG นะคะ Facebook YouTube Twitter นะคะ ก็จะมีให้ครบหมดเลย มีราคาบอกให้นะคะ คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดนะ แล้วก็มีเวลาเฉลี่ยบอกให้ด้วย เพื่อนๆสามารถคลิกดูคำว่าวิวนะคะ เพื่อดูคำอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะคะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครอยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการเนาะแล้วก็สถานะออเดอร์นะคะก็จะขึ้นมาให้เป็นแบบนี้เลย ช่องทางสุดท้ายการแนะนำเพื่อนนั่นเอง เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้เนาะแล้วส่งให้เพื่อนเรานะคะ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วเนาะคุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันที 5%นะจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทกันเลยนะคะ และนี่ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์นะคะ Spesmm นะลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูนะว่าตอนนี้ค่ะยอด กดหัวเราะของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะตอนนี้อยู่ที่ 19 นะคะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ ตอนนี้นะคะยอดกดหัวเราะของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น 59 คนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยเนาะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์และลองเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ